สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม ดี เจ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบรรยากาศใน Saudi Arabian Grand Prix นะครับผมที่เจด้านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามหนึ่งการแข่งขันที่ค่อนข้าง เมามันและก็มีความอลเวงสับสนเยอะแยะเลยนะครับผมตั้งแต่ทั้งในสนามแล้วก็ออกมานอกสนามแข่งเสร็จไปแล้วนะก็ยังคงมีปัญหาต่อเลยมานะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดแบบเรียงอ่าเรียงทีมเลยนะก็จะมีทีมอะไรบ้างก็ที่เน้นๆสำคัญสำคัญก็จะพูดออกมานะฮะส่วนทีมที่ อาอาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ผมก็จะไม่พูดถึงเขามากเท่าไหร่เนาะงั้นมาเริ่มกันเลยกับทีม Red Bull นะครับทีม Red Bull นี่ก็ถือว่าวันนี้ในสนามนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับผมแม้ว่าอาอาจจะประสบพบเจอกับปัญหาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเล็กน้อยจะ ทั้งรถทั้งสองคันเลยนะก็คือตัวของตัวของเซร์คิโอ เปเรสก็มีปัญหาในเรื่องของเบรกในตัวของแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนนะตัวรถก็มีปัญหาใน ผมไม่รู้ว่าคือชาร์ป คือส่วนไหนของรถนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหานะครับผม แม้จะมีปัญหาเนี่ยทางทีมก็พยายามบริหารจัดการตัวของนักแข่งไม่ให้รู้สึกว่าว่า down ไปกับสภาพของรถที่มันอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนักแข่งก็มั่นใจเนาะก็เลยทำให้นักแข่งเนี่ยไม่ได้มีอันดับที่ drop ลงมาแล้วก็ความเร็วก็ drop มาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ได้จบในอันดับ วัน ทู นะครับหรือว่า หนึ่ง สอง โดยเซร์คิโอ เปเรสอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วก็แม็กซ์ เวอร์สตัปเปนอยู่อันดับที่สองนะครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นทีม Ferrari นะครับผมเหมือนวันนี้ครั้งนี้เนี่ย Ferrari เขาจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยู่ล่างถัดมาจากตัวของ Mercedes นะครับผมทั้งสอง Mercedes เลยนะฮะ ก็ตัวทั้งคาร์ลอส ไซน์และชาร์ลแคร์เนี่ย ก็ทำอันดับได้ไม่ดีเท่าไหร่ในวันนี้นะครับผมไม่ได้ทำโพเดียมแล้วก็อยู่ในคะแนนหลักสิบและใช่นะครับผมก็ไม่ได้คว้าคะแนนมาเยอะเท่าไหร่ เลยทำให้ครั้งนี้นะ Ferrari ไม่ใช่เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ใช่ม้ามืดหรือว่าคนที่จะมาคอยไฟท์กันกับตัวของ Red Bull หรือทีมอื่นๆมากเท่าไหร่นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้กับสำหรับ Ferrari เนาะโอเคต่อมา ทีม Mercedes นะครับผมทีม Mercedes เนี่ยเป็นทีมที่จบอันดับสี่และห้าที่ผมจำได้นะก็คืออยู่เหนือตัวของ Ferrari ไปอีกทีนะครับตัวของ Russell แล้วก็ตัวของ ลิวอิส แฮมิลตันนะครับผม ก็ถือว่าสนามนี้ค่อนข้างทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับผมดีกว่าที่คิดไปเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งเอ้ยทั้งตัวของ Russell แล้วก็ตัวของอ่าลิวอิส แฮมิลตันซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะลงไปมากกว่านี้หรือว่าอยู่ล่างล่างล่างของ Ferrari นี้คือไม่ใช่นะครับคือเขาอยู่เหนือหัว Ferrari ไปอีกนะครับโอเคต่อมานะครับผมตัวของ Aston Martin นะครับผมถือว่าเป็นไฮไลท์ในสนามนี้เลยแหละครับเพราะว่ามีหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับ Aston Martin มากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของลานโซนะครับผมหนึ่งใน teammate ของเฟอร์นันโด อลอนโซเนาะเขาก็ได้ retire รถตัวเองเพราะเนื่องจากว่ารถเขามีปัญหานะครับผมซึ่งการที่ตัวของสโต retire มันเลยทำให้อ่าเกิด safety car เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วมันไม่ต้องถึงขนาด safety car ก็ได้เพราะว่า ตัวสโตเข้าไปในปากทาง pit ได้แต่ก็เอาช่างมันฮะสจวตเขาตัดสินมาอย่างนี้แล้วนะครับผมอืม อ่ะ ซึ่งหลังจากที่การ retire ของสโตไปเลยทำให้ทีมอื่นเนี่ยมีสิทธิ์เข้า pit ไปได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่ง มันก็เลยทำให้ตัวของเฟอร์นันโด อลอนโซเนี่ยที่มีปัญหาในการสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทใน grid เนี่ย ผิดกฎนะครับผมใน ช่วงที่กำลังจะแบบเริ่มการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับผมเลยทำให้สจวตอ่ะเขาตัดสินว่าให้อลอนโซเนี่ย โดนโทษบวกห้าวินาทีนะครับผมซึ่งอลอนโซก็ใช้จังหวะนี้ในการไปอ่าไปทำบวกเวลาตัวเองเพิ่มนะครับผมเพื่อเป็นการลงโทษตามกฎเนาะซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเอ้ยอลอนโซก็ทำได้นะครับผมห้าวินาทีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนยางเป็น hard ตามอ่าตามเซตกลยุทธ์ต่อไปเนาะก็ถือว่า ตอนแรกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอืม จนกระทั่งตัวของจอร์จ รัสเซลนะครับผมก็เขาคิดว่าตัวของเฟอร์นันโด อลอนโซเนี่ยเขายังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำการ ปรับลดปรับโทษตัวเองห้าวินาทีนะครับผมก็เลยคิดว่าจะใช้จังหวะนี้นะในการเข้าใกล้เฟอร์นันโด อลอนโซมาก มากขึ้นเพื่อ อันดับ pace หรือว่าระดับที่ของเฟอร์นันโด อลอนโซกับรัสเซลเนี่ยมันมีความต่างกันน้อยกว่าห้าวินาทีนะครับผมพออลอนโซจบการแข่งขันเนี่ยอลอนโซจะได้อันดับลงมานั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกทีมอ่าทีม director หรือว่าทีม pit ของ Mercedes ก็ตอบกับรัสเซลว่าเฮ้ยเขาทำอ่าเรื่องตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็ตอนนั้นก็เอ้ยก็โอเคนะครับผมก็อืมอืมรัสเซลน่าจะลืมไปเองแหละนะครับผม แต่ว่าเรื่องมันเกิดนั้นตรงที่ว่าตัวของสจวตเนี่ยมาตัดสินตอน race จบแล้วนะครับผมก็คือตัวของเปเรสก็รับรางวัลนะรับรางวัลอลอนโซรับรางวัลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปบอกอ่าทีมแอสตันมาตินว่าตัวเขาเนี่ยไม่ผ่านนะครับผมไม่ผ่านในเรื่องของการทำปรับโทษบวกห้าวินาทีใน pit นะครับผมก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความงุนงงอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเอ้าอลอนโซโดนเฉยเลย ก็ทำไปแล้วนี่ แล้วมันผิดกฎยังไงนะครับผมตัวของ race director เอ้ยตัวของสจวตเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่า pit crew ทำการแตะตัวรถก่อนที่จะ ถึงเวลาห้าวินาทีนะครับก็เลยทำให้อลอนโซเนี่ยโดนบวกไปอีกสิบวินาทีนะครับผม ซึ่งในตอนนั้นมันก็เกิดความสับสนแล้วก็เกิดความวุ่นวายในโลกโซเชียลแล้วก็ทั้งในสนามนอกสนามเลยแบบแทบจะทั่วโลกเลยที่ได้ดู Formula One พร้อมกันนะครับผม ก็รวมถึงผมด้วยก็ถึงว่าเออแอบตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย ทำไม ทำไมอลอนโซถึงมาโดนแบบนี้ตอนท้ายนะครับ ก็เลยทำให้อลอนโซเนี่ยจากที่เดิมที่อยู่อันดับสามใช่ไหมก็ลดลงมาเหลืออยู่อันดับสี่แล้ว ก็สลับกับจอร์จ รัสเซลเป็นอันดับสามแทนนะครับผมก็เลยทำให้แบบก็แอบงงเหมือนกันแต่ตอนแรกก็คิดว่าอ่ะ โอเค ตัดสินก็ตัดสินเนาะสจวตตัดสินช้าไปหน่อยก็โอเคอ่ะตัดสินไปนะฮะซึ่งผมก็อ่าตอนนั้นเนี่ยประมาณเกือบตีสี่แล้วผมก็กลับไปนอน ตื่นมาเช้าอีกทีหนึ่งอ่าทาง Formula One Official ก็กลับมาแจ้งว่าเฟอร์นันโด อลอนโซได้โพเดียมอันดับสามคืนนะครับก็เลย อะไรของสจวตเนี่ยคือสจวตสรุปยังไงนะครับผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีปัญหาอะไรหรืออะไรเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าการทำอย่างเงี้ยมาทำให้เราเห็นว่าตัวของสจวตเนี่ยมีการตัดสินและการทำงานที่ผิดพลาดนะครับผมคือโอเคแหละทุกคนมันมันก็พลาดกันได้แหละแต่ว่าผมคิดว่ามันบางทีมันอาจแอบซ้ำซากอยู่เหมือนกันนะ ปีที่แล้วก็เป็นตัวของแม็กซ์เวอร์สตัปเปนที่อ่าที่เจแปนกรังด์ปรีซ์เนาะก็ ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าอ้าวตัวเองได้นะครับเพราะว่าสจวตไม่ได้บอกแล้วก็ แต่อันนั้นก็ยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็น อ่า ใกล้จะจบแล้วนะครับแต่ของอลอนโซนี่มันมาครึ่งสนามแล้วเขาทำ ไปครึ่งสนามแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการบอกชัดเจนว่าเขาต้องโดนบวกอีกสิบนะครับผมแต่ก็กลับมาบอกในตอนที่จะจบเอ๊ะในตอนที่จบการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วก็อืมเป็นเรื่องที่น่างุนงงอยู่เหมือนกันนะครับผมอืม ก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวของแอสตันมาร์ตินแล้วก็ตัวของสจวตที่มีการทำงานที่วุ่นวายอยู่อ่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะที่ <laughs> โอเคเราจะไม่พูดถึงมันอีกรอบนึงแต่อยากจะพูดว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะฮะสจวต ไม่ชอบเลยนะโอเคต่อมานะครับผมทีมอื่นๆก็จะเป็น เอาเป็นทีมของวิลเลียมก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เอาเป็นทีมไทยกิจดีกว่าเพราะว่ากลางตารางเนี่ยทีมแถบมิดฟิลด์ก็ผมว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เนาะที่น่าสนใจก็คือพวกท้ายตารางนั่นแหละคือนอกจากวิลเลียมที่เราก็รู้แล้วว่าเขาเป็นท้ายตารางเนี่ย แมคลาเรนก็กลับไปจอยอยู่ที่นั่นด้วยพูดถึงวิลเลียมดีกว่านะฮะวิลเลียมเนี่ยน่าเสียดายอยู่ตรงตัวของอเล็กซ์ อัลบอนนะครับผมที่รถเนี่ยดันมีปัญหาในเรื่องของเบรกที่เบรกไม่อยู่นะครับผม เลยทำให้อัลบอนต้อง retire ออกจากสนามไปซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกัน โอเคก็มันเลยทำให้เหลืออ่าโลแกน ซาร์เจนต์อยู่คนเดียวในสนามนะครับผมซึ่งโลแกนนะก็ได้แสดงฝีไม้ลายมือสู้กันกับแมคลาเรนที่อ่ารถมันตอนนี้มันมันห่วยขั้นวิกฤตนะครับผมที่ บางบางทีเนี่ยเปิด ดี อาร์ เอส ยังแซงวิลเลียมไม่ได้ขึ้นเลยนะครับผมอย่างตัวของแลนโด นอริสเนี่ย ที่ผมสังเกตแล้วทุกคนน่าจะเห็นพร้อมกันคือ แลนโดแซงวิลเลียมไม่ขึ้น เป็นเรื่องที่ บ้าไปแล้วนะครับผมบ้าไปแล้วมากเพราะว่าแมคลาเรนมาถึงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับใน รอบหลายปีอยู่เหมือนกันนะที่ อ่าอยู่อันดับล่างๆขนาดนี้นะครับ ไปชนกับวิลเลียมขนาดนี้เนี่ย นานๆทีจะมีแบบนี้นะครับผม อืม แต่ครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นการ retire ที่บ่อย ถือว่าต้องสู้ๆฮะ สู้ชีวิตต่อไปฮะ ตัวของแมคลาเรนเนาะ ต่อมา เรามาพูดถึงการ retire บ้างดีกว่านะครับผมว่ามีใครบ้าง อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย มีสโตและมีอเล็กซ์อาบอนและนะครับผมที่มีปัญหาเลยเกิดการ retire เกิดขึ้น อีกคนนึงก็คือตัวของวัตเตอรี่บอตัสที่ อันนี้น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาในเรื่อง mechanic ต่างๆ ในตัวของรถเนาะ ก็เลยทำให้บอตัสเนี่ยต้อง retire ออกไปนะครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Saudi Arabian Grand Prix ที่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายมาก มีอะไรก็ไม่รู้สับสนวุ่นวายไปหมด โดยเฉพาะการตัดสินใจของสจวตฮะที่ผมรู้สึกว่า <laughs> มันเป็นคอนเทนต์ดีๆนี่เองนะครับผมที่อ่ะ อ๋ออลอนโซ่ไม่ได้นะอ่ะอลอนโซ่ได้แล้วคือโอเค อืม โอเค ผมเนี่ยต้องอัดคลิปใหม่นี่คือครั้งที่สองนะครับที่ผมอัดคลิปใหม่อีกรอบนึงจริงผมอัดคลิปดึกไปแล้วนะครับผมก็ คิดว่าอลอนโซ่น่าจะไม่ได้แล้วน่าจะได้ที่สี่นะครับ แต่ว่าก็ได้แหละฮะ ตามนั้นนะครับผม ก็คิดเห็นยังไงกับสนามนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็หรือว่ามีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเอาล่ะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองนะครับผม ในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องของผมนะฮะ Have a nice day ทุกๆคนฮะ บ๊ายบายฮะ